I'm just sharing through the book of First and Second Corinthians because it's a book about a letter about serving God. Okay, ในบทที่หนึ่งข้อ1ถึงข้อ18นั้น เราเห็นว่าในการรับใช้แม้ว่ามีความทุกข์ยากถึงขนาดไหน ความเล้าโลมของพระเจ้าจะใหญ่กว่าก่อนนั้นเป็นสิ่งที่เช้าวันนี้เราร้องเพลงถึงการเล้าโลมของพระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าปลอบเรา และก็นั้นยิ่งกว่าความทุกข์ที่เราจะพบในการรับใช้ และเมื่อเราพบความทุกข์พระเจ้าจะให้เราถ่ายทอดความเล้าโลมหรือชูใจของพระเจ้า ที่พระเจ้าให้กับเราในความทุกข์หรือปัญหานั้นถึงคนอื่นเหตุฉะนั้นนั้นทำให้ความทุกข์ขยายออกไปด้วย และส่วนใหญ่เมื่อเราพบอะไรนั้นก็ทำให้เราพึ่งพระเจ้ามากขึ้นเปาโลก็พบความทุกข์เขาก็พึ่งพระเจ้า และเปาโลก็ต้องการการช่วยเหลือจากคนอื่นโดยการอธิษฐาน So basically in the first 11 verses there's four principles. God's comfort's greater than suffering. God always comforts us so that we can comfort others. So as we benefit from the comfort, then we can benefit others. God uses the difficulties to keep us trusting in Him. And finally, we need others to help us because it's through their prayers that they can help us overcome the difficulties. Okay. วันนี้เราจะดูในส่วนต่อไปขอให้คนหนึ่งอ่านข้อ 12 ถึงข้อ 24 ของ 2 โครินธ์ 2 Corinthians chapter 1 verse 12 to 24.
12
12 24
โอเค 12 ถึง 24 นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราอวดได้ คือใจสำนึกผิดชอบของเราเป็นพยานว่า เราได้ประพฤติตนเป็นที่ประจักษ์แก่โลก และยิ่งกว่านั้นก็คือการประพฤติต่อท่านทั้งหลายด้วยน้ำใจบริสุทธิ์และด้วยความจริงใจซึ่งมาจากพระเจ้า และไม่ใช่ตามปัญญาของโลกแต่ตามพระคุณซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน เพราะว่าเราไม่ได้เขียนเรื่องอื่นถึงท่าน นอกจากเรื่องซึ่งท่านสามารถอ่านและเข้าใจได้ เมื่อพวกท่านเข้าใจบ้างแล้วข้าพเจ้าก็หวังว่า ท่านจะเข้าใจได้อย่างดีโดยตลอดว่าในวันแห่งพระเยซูเจ้าของเรา ท่านก็ภูมิใจในเราได้เช่นเดียวกับที่เราจะภูมิใจในท่าน เพราะรู้สึกแน่ใจในเรื่องนี้ทีแรกข้าพเจ้าจึงอยากจะ ไปเยี่ยมพวกท่านก่อนเพื่อนเพื่อท่านจะได้มีความยินดียิ่งขึ้นข้าพเจ้าใคร่จะแวะเยี่ยมพวกท่านระหว่างที่เดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนียและเมื่อข้าพเจ้ากลับจากแคว้นมาซิโดเนียก็จะแวะเยี่ยมท่านอีกแล้วขอให้ท่านอุปการะข้าพเจ้า ให้เดินทางต่อไปยังแคว้นยูเดีย เมื่อข้าพเจ้าหมายที่จะทำอย่างนั้น ข้าพเจ้าโลเลหรือ และข้าพเจ้ากะโครงการอย่างคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือซึ่งพร้อมที่จะกล่าว มา ไม่มาส่งไป พระเจ้าทรงสัตย์จริงแน่ฉันใดคำของเราที่กล่าวกับท่านก็ไม่ใช่เป็นคำรับหรือปฏิเสธส่งไปแน่ฉันนั้น เพราะว่าพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งข้าพเจ้ากับซิลวานัสและทิโมธีได้ประกาศแก่พวกท่านนั้นไม่ใช่ จริงไม่จริงส่งไป แต่โดยพระองค์นั้นล้วนแต่จริงทั้งสิ้น บรรดาพระสัญญาของพระเจ้าก็จริงโดยพระเยซูเพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมน โดยพระองค์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ซึ่งทรงตั้งเรากับท่านทั้งหลายไว้ในพระคริสต์และได้ทรงเจิมเราไว้นั้นก็คือพระเจ้า และพระองค์ทรงประทับตราเราและประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย ขอพระเจ้าเป็นพยานฝ่ายจิตใจของข้าพเจ้าว่าที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ไปถึงเมืองโครินธ์นั้นก็เพื่อจะงดโทษพวกท่านไว้ก่อน เราไม่ใช่เป็นนายบังคับความเชื่อของพวกท่านแต่ว่าเราเป็นผู้อุปการะ เพื่อท่านจะรับความชื่นชมยินดีเพราะท่านตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อแล้ว
ครับ โอเค ผมไม่ทราบว่าในพระคัมภีร์ของคุณมีแผนที่ไหม
มีค่ะ
ขอหาแผนที่ ที่สำแดงว่า โครินธ์อยู่ไหน
อยู่ทางไหน ไม่ได้สอน เมืองโครินธ์ก็เอเธน
โครินธ์อยู่ในกรีก แล้วก็เอเฟซัสอยู่ข้ามทะเล อยู่ใน
แล้วก็เอเธน
ที่เราปัจจุบันนะนี่เรียกว่าตุรกีแต่ในสมัยนั้นบอกว่าเป็น จักรวรรดิเอเชีย โอเค แล้วก็เป็น เวลาเปาโลก็กำลังคิดถึงจะเยี่ยมชาวโครินธ์ครั้งแรกเขาคิดว่าจะข้ามทะเลไป ถึงโครินธ์ แล้วก็ขึ้นทางเหนือ ที่จะเยี่ยมคนที่ในเธสะโลนิกาฟิลิปปีที่อยู่เหนือ ของโครินธ์ แต่เมื่อเขาวางแผนนั้นอย่างนั้น ก็เหตุการณ์เปลี่ยนและเขาไม่ได้ทำตามแผนการ คือเขา ไปขึ้นทางเหนือไปฟิลิปปีมาซิโดเนีย เธสะโลนิกาแล้วก็ลงถึงโครินธ์ แล้วก็กลับไปทางดินไม่ใช่ข้ามทะเล โอเค เมื่ออย่างนี้เกิดขึ้น พวก โครินธ์ เขาน้อยใจ พี่น้องคงเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะว่า ครั้งแรกแผนการ เปาโลจะเยี่ยมเขาสองครั้งใช่ไหมฮะคือครั้งแรกเยี่ยมเขาแล้วก็ไปขึ้นทางเหนือแล้วก็กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไป แต่เวลาแผนการเปลี่ยนเขาก็เยี่ยมครั้งเดียวแค่ครั้งเดียว โอเค ปัญหาที่พวกโครินธ์บางส่วนก็ไม่ค่อยพอใจ ในงานของเปาโล แล้วก็เขาถูกตำหนิ ถือว่าผู้รับใช้บางครั้ง เราจะถูกตำหนิ คนจะว่าเรา เหตุฉะนั้นเปาโลก็ฉวยโอกาสที่จะ อธิบายว่า เขาทำโดยจริงใจ ทำโดยจริงใจ คือว่าในการรับใช้ของพระเจ้าเราต้องทำโดยจริงใจ ให้ ไม่ เป็นไม่ ใช่ไหมฮะ ถ้าได้เป็นได้ ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบ พูดแบบคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือมีกลอุบายหรือเราจะพยายามจะเอาเปรียบโดยหลอกคนอื่น เราต้องเป็นคนที่โปร่งใส ใน สิ่งที่เราทำคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญ เปาโลบอกว่าก็ไม่ได้สื่อสารแบบ นอกจากสิ่งที่อ่านเข้าใจได้ และก็คิดว่าเราต้องทำแบบนั้น คิดว่านั้นเป็นอย่างแรกที่เราต้อง พยายามคิดในการรับใช้ แม้ว่าเป็นการเขียนการพูดการกระทำให้เราทำโดยจริงใจ
อืม
พี่น้ำชอบคนที่จริงใจไหม เป็นคนจริงใจไหมครับ แต่คิดว่าบางครั้งการสื่อสารอย่างจริงใจ ก็ต้องเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าที่จะทำร่วมกันเราต้องรู้ว่า คนอื่นก็คิดยังไง
อืม
คนอื่นจะทำยังไง และเราต้องมั่นใจว่าเวลาคนวางแผน เขาจะทำตาม การวางแผนอย่างนั้นอย่างแท้จริงแต่ถ้าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแล้วก็ทำไม่ได้ เขาจะมีเหตุผล แล้วก็เปาโลก็มีเหตุผล ที่เปลี่ยนแต่นั้นไม่ใช่แสดงว่าเขาพูดแบบไม่จริงใจ แต่นั้นเป็นเพราะสถานการณ์ บังคับ อย่างที่สอง ที่เราเห็นว่าที่นี่พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง แห่งพันธกิจของพระเยซูของเปาโลใช่ไหมฮะ คือ เมื่อเขาถ่ายทอด ความจริง ในพระเยซู เขาถ่ายทอด นั้นเป็นสิ่งที่ได้เป็นสิ่งที่แน่นอนเป็นสิ่งที่ คนที่รับก็อาเมนได้ คิดว่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังเพราะว่าบางคนอยากจะเปลี่ยน ให้พันธกิจไม่ ให้พันธกิจเป็นศูนย์กลางของพระเยซูบางครั้งเป็นการรักษาโรค หรือบางครั้งอาจจะเป็นการขับไล่ผี หรือสิ่งอื่นๆหรือบางครั้งปัจจุบันนี้บางคนแบบ เขาประกาศว่า จะร่ำรวย
อืม
ถ้าเชื่อพระเยซูจะร่ำรวย
อืม
แต่กลายเป็น พันธกิจเกี่ยวกับร่ำรวยไม่ใช่พันธกิจ คือของพระเยซู ฉะนั้นเราต้องคิดอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งขอดูใน ขอให้อ่าน22อีก23อีกครั้งหนึ่ง
22 13
ใช่ไหมครับ
ข้อเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
และพระองค์ทรงประทับตราเราและประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย ขอพระเจ้าเป็นพยานฝ่ายจิตใจของข้าพเจ้าว่า ที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ไปถึงเมืองโครินธ์นั้น ก็เพื่อจะงดโทษพวกท่านไว้ก่อน ครับ
คือ พระวิญญาณที่ทำงานกับเราเป็นพระวิญญาณที่ทำงานกับ คน ด้วย คิดว่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เราก็รับใช้เพราะว่าเรามีประสบการณ์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนที่แกรี่เป็นพยานใช่ไหมฮะ เคลลี่ก็อธิษฐานพระเจ้าทำงาน เขามีประสบการณ์ในพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เราต้องมั่นใจว่าพระวิญญาณที่เราไว้ใจและพระวิญญาณนั้นที่เป็น ตราประทับจิตใจของเราที่บอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า พระวิญญาณนั้นก็ทำงานในผู้ที่เรา ทำพันธกิจด้วย คือชาวโครินธ์ก็มีเปาโลก็มี พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชาวโครินธ์กับเปาโลเช่นเดียวกัน คิดว่าปัญหาบางครั้งเราคิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรา แต่เราไม่มั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำในชีวิตของคน แต่แท้จริงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำ ใน คนที่เชื่อใหม่เช่นเดียวกับเรา และเราต้องมั่นใจในขบวนการนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ กำลังทำและอีกอย่างหนึ่งในข้อ14นะครับ24นั้น เราไม่ได้เป็นนายบังคับความเชื่อของท่าน แต่เป็นผู้ร่วมงาน กับพวกท่าน คิดว่า เราเป็นพี่น้องกัน ไม่ใช่ การรับใช้ทำให้เราเป็น นาย และส่วนใหญ่เราต้องเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่เป็นแบบเจ้าของที่บังคับ บัญชาสั่งสั่งสั่ง ให้เราเป็นคนที่ขอร้องได้ แต่ไม่ใช่เป็น ตัวสั่ง ขอให้คน หนึ่งอ่าน1เปโตรบทที่5ข้อ1ถึงข้อ4
ขอผู้หญิงคนหนึ่งครับอ่านครับ เบียร์ เบียร์ อ่านหน่อย หลับ
1 ถึง 10
เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้ใหญ่ในพวกท่านทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง และเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และมีส่วนที่จะรับศักดิ์ศรีอันจะมาปรากฏภายหลัง จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่าน ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของที่ได้มาโดยทุจริต แต่ด้วยใจเลื่อมใส และไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขีผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ แต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ ท่านทั้งหลายจะรับศักดิ์ศรีเป็นมงกุฎที่ ร่วงโรยไม่ได้เลย
ครับคำใช้ภาษาที่นี่ผู้อาวุโส แต่ในส่วนใหญ่ก็แปลว่า ผู้ปกครอง ของคริสตจักร คือหน้าที่ใน ข้อที่3ข้อที่2จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้า
เดี๋ยวไม่ของ
คือดูแลคริสตจักร นั้นเป็นหน้าที่ของผู้ปกครอง โอเคแต่บางคนก็เข้าใจผู้ปกครองเหมือนว่าควบคุมทุกสิ่ง แต่ไม่ใช่ ในข้อ3ข้อ3แต่ไม่เหมือนผู้ที่ใช้อำนาจ คือแต่เป็นตัวอย่าง ใช่ไหมฮะ คือผู้ปกครองโอเคมีอำนาจในส่วนหนึ่ง แต่เราไม่ต้องใช้อำนาจมากในคริสตจักร การเลี้ยงดูลูกแกะของพระองค์ เป็นสิ่งที่ ไม่ต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง
เมน
แต่ฉะนั้น ขอให้สรุปอย่างนี้หนึ่ง ให้เราทำทุกสิ่งด้วย จริงใจ สอง ให้เราปักใจในพระเยซูคริสต์พระเยซูเป็น ต้นทางปลายทางกลางทางของพันธกิจ สองสาม ให้เรารู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานกับเราทำงานกับเขาด้วย และอันที่สี่อย่าคิดว่าเราเป็นเจ้านายเหนือคน เราเป็นตัวอย่าง Just as I'll summarize in English. I have four things here that I see. One, the sincerity of Paul. Paul acted in sincerity in his ministry. He also made Christ the center of his ministry, so it was always about Jesus. And then he believed in that the Holy Spirit working in him was also working in those that had received the message. And then finally, he didn't lord it over them. He was an example, not a person that had to control everything. ขอให้เราร่วมใจ พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้และโอกาสที่จะ ศึกษาพระวจนะของพระองค์และจะฟังว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของคนยังไง และขอพระองค์โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในฐานะ เราเป็น คนที่ร่วมเป็นผู้นำขอพระองค์โปรดช่วยให้เรา นำอย่างดีขอพระองค์โปรดให้เราทำทุกสิ่งโดยจริงใจขอพระองค์โปรดช่วยให้เรา ให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแห่งพันธกิจ และขอพระองค์โปรดช่วยให้เราไว้ใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในชีวิตของคนที่เราต้อง เลี้ยงดู เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรา และโดยพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์โปรดช่วยให้เราเป็นคนที่ ดูแลฝูงแกะของพระองค์อย่างเหมาะสม โดยเป็นตัวอย่าง เราขอนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า